สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูชิตก็จะพามาดู การวิเคราะห์หน่วยอนุพัทธ์นะครับ ซึ่งก็เป็นอีก หน่วยหนึ่งนะครับในระบบหน่วยระหว่างชาติหรือ SI unit นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยต้องมาดูก่อนนะว่า SI unit มันแบ่งคร่าวๆนะครับเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ 3 หน่วย หลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือหน่วยฐานนะครับ หน่วยอนุพัทธ์แล้วก็หน่วยเสริมนะครับ วันนี้เราจะโฟกัสที่หน่วยอนุพัทธ์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะ รู้นะครับว่าหน่วยอนุพัทธ์มันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปดูก่อนนะว่าหน่วยฐานมันคืออะไรนะครับ เพราะว่าหน่วยอนุพัทธ์มันเป็นหน่วยที่ประกอบด้วยหน่วยฐานนะครับ ซึ่งมันเกิดจาก การที่เรานำปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ มาคูณหรือหารกันตามความสัมพันธ์ของสมการครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของหน่วยฐานเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 หน่วยนะครับ เป็นเบสนะครับ ซึ่งเราจะต้องจำให้ได้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ทั้ง ชื่อหน่วยแล้วก็สัญลักษณ์ด้วยนะครับแล้วทีนี้เราลองมาดูหน่วยอนุพัทธ์นะครับอันที่ครูบอกว่าหน่วยอนุพัทธ์มันเกิดจาก การที่เรามันเกิดจาก หน่วยฐานมาประกอบกันเนี่ยนะครับ มันเกิดได้ยังไงนะครับ มันจริงๆแล้วนะครับ ให้เราจำคำของครูไว้คำหนึ่งนะครับ ก็คือว่าไอ้ตัวแปรมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ หน่วยมันก็สัมพันธ์กันอย่างนั้นนะครับ หน่วยบางทีเราก็อาจจะเรียกมันว่า มิตินะครับ หรือ dimension นะครับ อย่างเช่นนะครับ ในส่วนของความเร็วนะครับ ที่เราบอกว่าความเร็วมันมีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีนะครับก็ต้องมาดูนะว่า ความเร็วเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ของตัวแปรยังไงนะครับความเร็วมันเกิดจาก เอาการกระจัดนะครับหารด้วยเวลานะครับ ซึ่งหน่วยของการกระจัดเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ตามหน่วย ฐานนะครับ แล้วก็เวลานะครับก็จะเป็นวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวแปรมันหารกันนะครับ หน่วยก็จะหารกันมันก็เลยเป็น เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับมันหลักการมีแค่นี้นะครับ ตัวแปรเป็นยังสัมพันธ์กันยังไง หน่วยก็จะสัมพันธ์กันอย่างนั้นนะครับถ้าตัวแปรหารกันหน่วยก็จะหารกันครับถ้าตัวแปรคูณกันเดาได้เลยว่าตัวแปรก็ต้อง หน่วยก็ต้องคูณกันนะครับถ้าตัวแปร ยกกำลังสองหน่วยก็ต้องยกกำลังสองตัวแปรติดรูทหน่วยก็ติดรูทโอเคไหมครับอ่ะ เรามาดูอีกสักอันนึงนะครับ ต่อไปในส่วนของความเร่งนะครับไอ้ความเร่งเนี่ย เราไม่ต้องสนใจนิยามนะครับ เอาเป็นว่าเราวิเคราะห์ที่หน่วยมันก่อนแล้วกันนะครับไอ้ความเร่งเนี่ยนะครับ มันก็คือ ความเร็วที่เปลี่ยนไปนะครับ หารด้วย ช่วงเวลาที่ความเร็วนั้นเปลี่ยนไปนะครับเดลต้า v ส่วนเดลต้า t นะครับ ซึ่งไอ้ความเร็วเราวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ว่ามีหน่วยเป็น เมตรต่อ วินาทีนะครับ แล้วก็เวลาก็คือวินาทีนะครับไอ้ส่วนเครื่องหมายเดลต้าข้างหน้าไม่ต้อง เวลาวิเคราะห์หน่วยก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่ได้ส่งผลต่อ หน่วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพราะถ้าตัวแปรหารกันนะครับหน่วยก็จะหารกันฉะนั้นมันก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีหารด้วยวินาทีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่แม่นในเรื่องของ เศษซ้อนอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องกลับไปทบทวนนิดนึงนะครับมันก็จะช่วยให้การวิเคราะห์หน่วยตัวนี้นะครับมันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อ่ะต่อไปครับ เราไปดูอันที่3ครับนั่นก็คือแรงนะครับ ลองยกตัวอย่างสักแรงหนึ่งที่เรารู้จักนะครับแต่ถ้าไม่รู้แรงใดเลยนะครับให้จินตนาการถึงกฎข้อที่2ของนิวตันนะครับที่เป็นซิกมา F เท่ากับ ma อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับซิกมาตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ส่งผลต่อ หน่วยมันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรของมันกับมันนะครับ เราต้องการหน่วยของแรงนะครับแรงมันเกิดจากมวล m นะครับคูณกับความเร่ง a นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตัวแปร คูณกันนะครับหน่วยก็ต้องคูณกันฉะนั้นหน่วยของมวลนะครับที่เรา ท่องมานะครับในหน่วยฐานนะครับมันก็คือกิโลกรัม นะครับก็เอามาคูณกับหน่วยของความเร่งที่เราวิเคราะห์ไปเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับนี่คือ หน่วย ของแรงในเทอมของหน่วยฐาน นะครับ แล้วก็จะตอบในหน่วยกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับถ้ามันคูณกันก็อ่านต่อกันไปเลยนะครับ เนาะนี่ก็คือมิตินะครับหรือ dimension ของแรงนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของงาน หมายถึงงานทางฟิสิกส์นะครับ ลองดูสมการพื้นฐานนะครับ นั่นก็คือ W นิยามพื้นฐานนะ W เท่ากับ Fs cos ธีต้านะครับ S ตัวนี้ก็คือขนาดการกระจัดนะครับ F ก็คือแรง เพราะฉะนั้น cos ธีต้าตัวนี้ก็ไม่ส่งผลต่อในเรื่องของหน่วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แล้วก็หน่วยของแรงนะครับซึ่งเราวิเคราะห์มาเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือกิโลกรัม เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับก็ไปคูณกับหน่วยของ ขนาดของการกระจัดนะครับนั่นก็คือเมตรนะครับเพราะฉะนั้นจับคูณกันแล้วนะครับมันก็จะได้เป็นกิโลกรัมเมตรคูณเมตรก็ได้เมตรกำลังสองนะครับหารด้วยวินาทีกำลังสองนะครับ นี่ก็คือหน่วยของงานในเทอมของหน่วยฐานนะครับเราจะชินว่าเฮ้ยงานที่เรียนมามันเป็นนิวตันเมตรหรือจูลนี่จริงก็ใช่นะครับแต่ว่าถ้าเราตอบเป็นนิวตันเมตรนะครับนั่นหมายถึงเราตอบในเทอมของหน่วย SI ทั่วไปนะครับหรือถ้าเราตอบเป็นจูลนะครับ ก็คือหน่วย SI ทั่วไปนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นการตอบในเทอมของหน่วยฐานเนี่ยนะมันก็ต้อง อยู่ใน7หน่วยนะครับที่เราท่องมาเนี่ยนะครับก็ต้องจำให้ได้ก่อนนะครับถ้ามันหลุดจาก7หน่วยนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่การตอบในเทอมของหน่วยฐานแล้วนะครับ เอาละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาลอง ดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับก็ ไปดูตัวอย่างที่ 5 แล้วกันนะครับอย่างที่5นะครับสมการนี้จะพอคุ้นเคยนะครับขนาดของแรงเสียดทานนะครับ F เท่ากับมิว n อันถ้าเราต้องการ วิเคราะห์หน่วยของมิวนะครับว่าไอ้เจ้ามิวเนี่ย มันมีหน่วยเป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องจัดรูป สมการก่อนนะครับคิดเหมือนกับการแก้สมการปกติเลยนะครับต้องการหาหน่วยของใครนะครับแล้วก็ให้ตัวแปรนั้นอยู่โดดๆนะครับถ้าเราจัดรูปนะครับมันก็จะได้เป็นมิวเท่ากับ f ส่วน n นะครับโอเคเมื่อเจ้า f ตัวนี้ก็คือ ขนาดของแรงเสียดทานนะครับซึ่งมันก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับแล้วก็ n ตัวนี้ก็คือขนาดของแรงแนวฉากนะครับซึ่งมันก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เราพูดถึงนิวตันเลยแล้วกันนะครับเรา เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเขียนในเทอมของหน่วยฐาน นะครับหรือ SI ทั่วไปนะครับมันก็จะตัดกันเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าไอ้เจ้ามิวตัวนี้นะครับมันก็จะไม่มีหน่วยนั่นเองนะครับ หรือไม่มีมิตินะครับภาษาอังกฤษก็คือ dimensionless นั่นเองนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับก็ ไปดูนะครับแนวของสวนบ้างนะครับเช่นข้อที่6นะครับสมการ a เท่ากับ b คูณกับ2กำลังลบ mv กำลัง2ส่วน c นะครับ ซึ่ง m ก็คือมวลในหน่วยกิโลกรัมแล้วก็ v ก็คืออัตราเร็วในหน่วย เมตร per sec นะครับ m กำลัง ms กำลังลบ1ก็คือเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ขอให้เราหาหน่วยของ ไอ้เจ้า c นะครับนี่ถ้าเป็นเจอในเคสนี้นะครับเรียนจำไว้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าเลขยกกำลัง นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะไม่มีหน่วยนะครับ อันถ้ามันไม่มีหน่วยนั่นหมายความว่านะครับ ไอ้หน่วยข้างบนกับข้างล่างมันก็ต้องเป็นหน่วยเดียวกันมันจึงจะตัดกันได้ถูกไหมครับนี่แล้วก็มาดูนะครับว่าไอ้ข้างบนมันมีหน่วยเป็นอะไรนะครับจริงเราอาจจะวิเคราะห์แบบนี้ก็ได้นะครับว่า นะครับ หน่วยของนะไอ้หน่วยของMV กำลัง2เอางี้แล้วกันนะครับหน่วยของ C นะครับก็จะต้องมีค่าไม่ใช่มีค่าต้องเหมือนกันนะครับเหมือนกัน กับ mv กำลัง2นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้า m ตัวนี้คือมวลนะครับมวลก็ต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับตาม ในเทอมของหน่วยฐานนะครับแล้วก็ v ตัวนี้คือขนาดความเร็วนะครับก็เมตร ต่อวินาทีนั่นเอง ฉะนั้น แล้วก็มาดูนะว่าอะไรนะมันมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีนะครับมีในช้อยไหมก็ต้องมาดูนะครับกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีอ้อก็คือข้อคอควายนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์หน่วย อนุพัทธ์นะครับก็สรุปก็คือว่าความสัมพันธ์ของตัวแปรเป็นยังไงหน่วยก็จะสัมพันธ์กันอย่างนั้นนะครับ2ก็คือว่า ในส่วนของบางทีมันไม่มีหน่วยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือ มันอาจจะมีบางกรณีนะครับถึงแม้ไม่มีหน่วยแต่ว่าเราเสริมให้มันนะครับก็จะเป็นในหน่วยของหน่วยเสริมนะครับก็จะอยู่ใน part ของหน่วยเสริมนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ เป็นมุมนะครับเป็นหน่วยของมุม แล้วก็ถ้ามันอยู่ในเทอมของการยกกำลังแบบนี้นะครับก็ ไอ้ที่เป็นตัวยกกำลังนะครับมันก็ต้องห้ามมีหน่วยอะไรประมาณนี้นะเป็นเงื่อนไขนะครับโอเคครับก็หวังว่าน่าจะพอตามทันนะครับ เนาะก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ